มื้อนี้เราสิไปเที่ยวอัมพวากันค่ะคุณแม่ น้องหญิงก็เลยมาแวะปั๊มน้ำมันนะคะ มาแวะปั๊มน้ำมันปตทค่ะ ก่อนจะถึงแยกไปบ้านแพ้วนะคะ น้องหญิงจะบอกว่าปั๊มนี้ใหญ่แฮงค่ะ อันนี้อยู่สุดท้ายนะคะ ข้างหน้าเราสิมีปั๊มแบบรถเล็กรถใหญ่สองปั๊มเลย ปั๊มใหญ่มาก นี่นะคะ อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง มันมีสองฝั่งค่ะ อันนี้ฝั่งหนึ่ง อันนี้อีกฝั่งหนึ่ง พู้น เอาโค้งไปทางพู้นค่ะ อันนี้แยกที่จะไปบ้านแพ้วนะคะ โอ้โห เลิศมากเลย นี่ ไม่มาซอนค่ะ ได้ อันนี้ยายนกเอี้ยงนะคะ มานั่งตรงนี้ค่ะคุณพี่ โอ้โห นึกว่าคุณนาย เหมือนคุณนายมากเลย อะไรนะ เออ อันนี้ก็สวยว่ะ เออ มานั่งตรงนั้น วิวนี่สวยมาก น่านั่งมากเลยค่ะ สวยเลิศค่ะ พี่ข้างนอกก็มี เขาเรียกแกร็บไปแล้วนะคะ